การต้มครับ ต้มก็ไม่ยากครับ ทุกอย่างรวมลงในชามสแตนเลสแล้วนะครับผม ถ้าไม่มีหม้อดินก็ใช้ชามสแตนเลสแบบนี้นะครับ ก็ต้มได้ดีเหมือนกันนะครับ ครับ น้ำน่าจะ 1 ลิตรครึ่งนะ ขวดประมาณนี้นะครับผมนะ ต้มครับ ต้มไฟกลางๆ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย เติมน้ำเรียบร้อยก็รอครับผม ปิดฝาไว้ครับผม มาดูกันครับว่าได้ที่หรือยัง โอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เมื่อต้มได้ที่แล้วก็เทผ่านกรองนะครับ ผมใช้กรองละเอียดเลยนะครับผม เอากากตะกอนออกนะครับ ก็จะได้น้ำสมุนไพรสีเหลืองอร่ามนะครับ เอ้า จัดการเลยครับผม วันนี้หนึ่งเป๊ก เป่าก่อนนะครับ ร้อน <laughs> โอ้ ขมมากเลยครับ โอ้โห ขม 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 <laughs> หวานเป็นลม ขมเป็นยาครับผม <laughs> โอเค เยี่ยมเลย ส่วนน้ำสมุนไพรที่เหลือเนี่ยนะ กรองใส่ตู้เย็นครับ เก็บไว้ใช้ดื่มกินต่อไป